สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
คุณคิดยังไงกับการซื้อรถยนต์มือสองและรถยนต์นำเข้า อาจจะกลัวไม่กล้าเสี่ยง จะคุ้มกับราคาที่จ่ายหรือไม่ จะมีบริการหลังการขายหรือเปล่า ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณมาที่งาน Bangkok Import Car and Used Car Show 2024 งานเดียวที่กล้าการันตีคุณภาพรถยนต์ทุกคันที่ออกจากงาน มั่นใจอนุมัติไวกับกรุงศรีออโต้ 10-14 กรกฎาคมนี้ Exhibition Hall 11-12 Impact เมืองทองธานี การันตีคุณภาพโดยกรังปรีกรุ๊ปผู้จัดเดียวกับ Bangkok International Motor Show งานนี้ไม่มีย้อมแมวแน่นอน เมียว
บรรณาธิการข่าวสเปเชียลโฟกัสเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อุปสมบทณพัทธสีมาวัดในสองวิหารตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนายยืนยง เอกขุมทองกระจ่างบรรณาธิการข่าวสเปเชียลโฟกัสได้กราบลาอุปสมบทณพัทธสีมาวัดในสองวิหารตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยมีท่านนาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิมนายกเทศมนตรีตำบลบางเมืองเป็นประธานพร้อมด้วยท่านนาวาเอกคักเนตรปลศรีเป็นรองประธานซึ่งการอุปสมบทครั้งนี้ได้มีคุณแม่บังออนนิสารพยุอดีตผู้ใหญ่บ้านคุณแม่มณีบันเทิงคุณแม่จรูนนาคกรองเป็นเจ้าภาพตลอดจนกัลยาณมิตรจำนวนมากประกอบด้วยนายคเนศ กมลพันธ์นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการดร.สังวาลย์ เกตงามนายกผู้ก่อตั้งสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคและที่ปรึกษาสมาคมนายวุฒิจิตคามผู้สื่อข่าวอาวุโสจังหวัดสมุทรปราการนายวิบูลย์จิตประสบเนตรเลขาธิการสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคกำนันขวัญเรือนนาคทิมกำนันตำบลบางเมืองพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีอุปสมบทครั้งนี้สำหรับพิธีอุปสมบทครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาประเสริฐมหานาโคเจ้าคณะตำบลปากน้ำเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการวัดกลางวรวิหารพระอารามหลวงชั้นโทเป็นพระอุปัชฌาย์และพระครูปลัดไพโรจน์กตสาโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดในสองวิหารเป็นพระกรรมวาจารย์ให้กับพระยืนยงโดยได้รับฉายาว่าธรรมานันโทแปลว่าผู้ยินดีในธรรมภายหลังจากเข้ารับการอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยต่อมาในเวลา 11:00 น.ได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสงฆ์จำนวน10รูปและสวดเจริญมงคลคาถาเป็นการเสร็จพิธีทางด้านพระยืนยงธมมานนโทได้เปิดเผยว่าการที่ได้อุปสมบทครั้งนี้เป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้นานแล้วเมื่อมาถึงช่วงเวลาอันเหมาะสมก็ได้ตั้งใจเข้ารับการอุปสมบทเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยและปฏิบัติธรรมในศีลสมาธิปัญญาซึ่งการครองเพศบรรพชิตอยู่ในข้อวัดปฏิบัติต่างๆที่พระภิกษุสงฆ์พึงปฏิบัติถือเป็นกิจของสงฆ์ที่ถูกต้องดีงามแผ่เมตตาให้กับกัลยาณมิตรทั้งหลายและโอกาสนี้ยังจะได้อุทิศส่วนกุศลให้กับนายจักริดบุญนำกิจสวัสดิ์หิม ผู้สื่อข่าวสตริงเกอร์ไทย PBS ประจำจังหวัดสมุทรปราการที่เสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจกำเริบเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา
โทสัง ขมัตเมพันเต ทุติยัมปิ สัพพเมโทสัง ขมัตเมพันเต
ไม่เพียงส่วนประกอบสักอันเลย
ทุติยัมปิอหังพันเต สรณสีลัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆัง ตังนาทีติปตพังอสันตังนาทีติปตพัง มา อนุโมทนาบุญ แล้วก็ขออนุโมทนากุศลผลบุญกับท่าน พระยืนยง ธรรมานันโท ซึ่งได้มีการอุปสมบท ในเช้าของ วันนี้ คือวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ในช่วงเช้า ซึ่งความตั้งใจของพระ ยืนยงฉายาธรรมานันโทเนี่ยมีความตั้งใจมาก แล้วก็ได้ มิตรสหายได้ ศาสนทายาท ที่ดี ได้โยมอุปถัมภ์ที่ดี มีท่านนาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิมนายกเทศมนตรี ตำบลบางเมืองเป็นประธานและคุณโยมแม่บางออน โยมอุปถาก ท่านพระยืนยงเป็นเจ้าภาพหลักเจ้าภาพใหญ่แล้วก็ครอบครัว เพราะนั้นก็ขอแสดงความชื่นชม กับท่าน พระอาจารย์ยืนยงนะเป็นพระใหม่ซึ่งได้บวชมาณวัดในสองวิหารซึ่งจริงๆแล้ว ผมอาตมาเนี่ยเรียกว่าพระเอก นะนิสัยดีตั้งแต่เป็นนักข่าวเพราะนั้น ก็ขอขอบใจที่ ท่านได้มีศรัทธาณวัดในสองวิหาร ก็ขอให้ท่านเจริญในธรรมอนุโมทนาสาธุ
ก่อนอื่นอาตมาภาพพระยืนยงธรรมานันโท ซึ่งอุปสมบทเป็นพระใหม่ณพัทธสีมาวัดในสองวิหารตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ในวันนี้ซึ่งเป็นวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ก็ต้องขอ กราบอนุโมทนา ขอบคุณ พระมหา ประเสริฐ มหานาโคพระอุปชาซึ่งเป็น พระเลขาและเป็นเจ้าคณะตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยพระครูปลัดไพโรจน์กตสาโล ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดในสองวิหารแห่งนี้ซึ่งเป็นธุระ ในการเป็นพระอุปชายะและเป็นพระกรรมวาจาจารย์ของอาตมา และนอกจากนี้ สำคัญยิ่ง ต้องขอขอบคุณท่านนาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิมนายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง พร้อมด้วยนาวาเอกคคเนศปานศรี ผู้อำนวยการส่งกำลังบำรุง วังนันทอุทยาน ของกองทัพเรือ ซึ่งมาเป็นประธานและเป็นรองประธาน อีกทั้งยังต้องขอขอบพระคุณ คุณแม่บังออนนิสารพายุ คุณแม่มณี บันเทิง คุณแม่จรูน ตลอดจนกัลยาณมิตรทุกท่านที่มาร่วมอุปสมบท ในการ ที่ข้าพเจ้า เข้ารับการอุปสมบทในครั้งนี้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ การอุปสมบทในครั้งนี้แล้วอาตมาได้ มีการ ตัดสินใจ ไต่ตองไว้นานแล้วในการที่จะเข้ารับการอุปสมบทเพื่อที่จะปฏิบัติธรรม และศึกษาพระธรรมวินัย ตลอดจนปฏิบัติกิจวัตรของสงฆ์ที่พึงปฏิบัติ เพื่อ บำรุงพระพุทธศาสนาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายต่อไปก็ขอ อำนวยอวยพรให้กัลยาณมิตรทุกท่านที่เดินทางมาร่วมในพิธีอุปสมบทของข้าพเจ้า อาตมาในครั้งนี้ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาและขอ ยึดมั่นตั้งมั่นอยู่ในพระพุทธศาสนา ให้คงอยู่กับเรา
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
คุณคิดยังไงกับการซื้อรถยนต์มือสองและรถยนต์นำเข้า อาจจะกลัวไม่กล้าเสี่ยง จะคุ้มกับราคาที่จ่ายหรือไม่ จะมีบริการหลังการขายหรือเปล่า ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณมาที่งาน Bangkok Import Car and Used Car Show 2024 งานเดียวที่กล้าการันตีคุณภาพรถยนต์ทุกคันที่ออกจากงาน มั่นใจอนุมัติไวกับกรุงศรีออโต้ 10-14 กรกฎาคมนี้ Exhibition Hall 11-12 Impact เมืองทองธานี การันตีคุณภาพโดยกรังปรีกรุ๊ปผู้จัดเดียวกับบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์งานนี้ไม่มีย้อมแมวแน่นอน เมียว